เริ่มการแข่งขัน
พบศัตรูแล้ว มีคนยิงฉันอยู่ มีคนยิงฉันอยู่ถูกโจมตี ฉันบาดเจ็บแล้ว มาช่วยฉันเร็ว มี sniper กำลังเปลี่ยนกระสุน ฉันบาดเจ็บแล้ว โอ้ยเจ็บจัง มาช่วยฉันเร็ว พบเป้าหมาย มาช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บแล้ว เด็กกระสุน เด็กกระสุน ฉันบาดเจ็บแล้ว พบเป้าหมาย ฉันบาดเจ็บแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน พบเป้าหมาย ฉันบาดเจ็บแล้ว มีคนยิงฉันอยู่ ฉันบาดเจ็บแล้ว เป้าหมายอยู่ตรงนั้น ถูกโจมตี ถูกโจมตี มีศัตรู มา
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
พบศัตรูแล้ว มีคนยิงฉันอยู่ ฉันบาดเจ็บแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน โอ้ยเจ็บจัง พบศัตรูแล้ว
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
เปลี่ยนกระสุน ฉันบาดเจ็บแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน
แซงพวกเขาแล้ว
เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
Double kill
เปลี่ยนกระสุน มีคนยิงฉันอยู่ถูกโจม
Triple kill เราถูกแซงแล้ว
กำลังเปลี่ยนกระสุน มี sniper ฉันบาดเจ็บแล้ว
Quadra kill
ฉันบาดเจ็บแล้ว
พวกเราถูกแซงแล้ว เราถูกแซงแล้ว
มาช่วยฉันเร็ว
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
มีคนยิงฉันอยู่ กำลังเปลี่ยนกระสุน
พวกเราถูกแซงแล้ว
บาดเจ็บแล้วมาช่วยฉันเร็ว
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
เป้าหมายอยู่ตรงนั้นกำลังเปลี่ยนกระสุน มีคนยิงฉันอยู่ มีคนยิงฉันอยู่
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
ถูกโจมตี ฉันบาดเจ็บแล้วพบเป้าหมายเปลี่ยนกระสุน
แซงพวกเขาแล้ว
ฉันบาดเจ็บแล้วมีคนยิงฉันอยู่
แซงพวกเขาแล้วกำลังจะชนะแล้วกำลังจะชนะแล้วแซงพวกเขาแล้ว
ถูกโจมตี
พวกเราถูกแซงแล้ว
มีศัตรู ฉันบาดเจ็บแล้ว
พวกเราถูกแซงแล้ว
เปลี่ยนกระสุนมีคนยิงฉันอยู่
พวกเราถูกแซงแล้ว
ถูกโจมตีพบเป้าหมาย
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
ถูกโจมตีโอ้ยเจ็บจัง
Double kill พวกเราถูกแซงแล้ว
กำลังเปลี่ยนกระสุน ถูกโจมตี
พวกเราถูกแซงแล้ว
เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
แซงพวกเขาแล้ว